โทโมดาจิ こんにちは สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แคทพาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ โดยแคทเคยพาทุกคนมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง เมื่อตอนช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็คือทะเลสาบเฮียวโกะ จังหวัดนิกาตะประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย ว่าแต่วันนี้จะพาทุกคนมาที่ทะเลสาบเฮียวโกะ พามาชมอะไรนะ เฉลยก็คือมาดู Hakuchō ค่ะ หรือหงส์ในภาษาไทยนะคะ หรือถ้าจะภาษาอังกฤษก็คือ swan ค่ะ โดยทะเลสาบเฮียวโกะคือสถานที่แวะพักของฝูงหงส์ประมาณ 5,000 ตัวค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะทุกคน 5,000 ตัวจริงๆ นอกจากฝูงหงส์แล้วนะคะ ในทะเลสาบแห่งนี้ก็มีนกเป็ดน้ำ เป็ดป่า แล้วก็เป็ดหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะทุกคน โดยถ้าหากใครมาเที่ยวในช่วงเวลานี้นะคะ ทางทะเลสาบเฮียวโกะนะคะ ก็จะมีอาหารสำหรับขายให้นักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นข้าวพองค่ะทุกคน เพื่อที่เราจะเอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหงส์ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปเลี้ยงหงส์เลี้ยงเป็ดกันทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดน้ำนะคะ เป็ดป่า แล้วก็เป็ดหลายๆสายพันธุ์ค่ะ มันเยอะมากทุกคน บางสีบางตัวมันก็คือคนละสีกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะชอบกินข้าวพองค่ะ เขาก็จะเอามาขาย 1 ถุงก็ราคา 100 เยนค่ะ ประมาณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 23 บาทค่ะทุกคน บรรยากาศก็คือสดชื่นมากค่ะ มีลมพัดตลอดเวลาค่ะทุกคน อุณหภูมิวันนี้ก็ประมาณ 22 องศาค่ะ ซึ่งแคทมาในเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นค่ะทุกคน อากาศก็เลยแบบดีมากเลยค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากค่ะ แต่ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ มีมาซื้ออาหารสำหรับให้เป็ดกันพอสมควรเลยค่ะ ทะเลสาบเฮียวโกะนะคะ อยู่ในเมืองอากาโนะ จังหวัดนิกาตะ เป็นที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่จะมาชมฝูงหงส์ค่ะ เมื่อลมหนาวในฤดูใบไม้ร่วงเริ่มพัดเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีแดงในที่สุดค่ะ และฝูงหงส์นะคะ ก็จะบินมาจากไซบีเรียแห่งประเทศรัสเซียค่ะ จะโบยบินมายังเมืองอากาโนะจังหวัดนิกาตะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ที่นี่ก็จะกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่ผู้คนเดินมาชมฝูงหงส์โบยบินมาท่ามกลางทิวทัศน์ของหิมะสีขาวโพลนค่ะ
มันผสม
และนี่ก็คือสายพันธุ์เป็ดต่างๆ ที่อยู่ในทะเลสาบเฮียวโกะแห่งนี้ค่ะทุกคน มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ ในทุกๆปีหงส์จะบินหนีอากาศหนาวเย็นจากไซบีเรียนะคะ และเกาะซูคาริน หรือเกาะคาราฟูโตะในประเทศญี่ปุ่น มาทีละน้อยเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม และเข้าสู่ช่วงพีคที่สุดในเดือนพฤศจิกายน รวมแล้วประมาณ 5,000 ตัวเลยค่ะทุกคน โดยคุณสามีบอกว่าในช่วงฤดูหนาวจะมีฝูงหงส์สีขาวเต็มทะเลสาบเลยค่ะ โดยที่จริงทะเลสาบแห่งนี้สามารถเดินวนเป็นวงกลมได้นะคะทุกคน แต่วันนี้เขาปิดทางเดินในฝั่งของด้านในค่ะ เขาให้เดินแต่ด้านนอกนะคะ ก็เลยสามารถที่จะชมได้แค่ฝั่งเดียวค่ะทุกคน อันนี้ก็เห็นไหมคะ เป็นเป็ดปากเหลืองหัวเขียว ซึ่งมันก็แตกต่างจากเป็ดตัวอื่นๆนะคะ บางตัวก็เป็นหัวน้ำตาล ขนสีดำ บางตัวก็เป็นหัวสีดำ ขนสีเทา มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคน วิ่งไล่กัน แกล้งกัน แล้วก็แย่งอาหารกัน มาแล้วก็รู้สึกแบบสดชื่นแล้วดูมีความสุขมากเลยค่ะ มันน่ารักมากอะทุกคน ทำให้เรารู้สึกว่าแบบสบายใจ รีแลกซ์มากเลยค่ะ โดยทะเลสาบเฮียวโกะแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือของคนนะคะ และเป็นแหล่งอาศัยของหงส์อพยพ ซึ่งประสบความสำเร็จในการใช้อาหารล่อให้หงส์ขาวมารวมตัวกันเป็นแห่งแรกของทางการญี่ปุ่น โดยทางการญี่ปุ่นยังกำหนดให้ฝูงหงส์ขาวที่นี่เป็นสัตว์สงวนตามกฎหมาย ดังนั้นเมื่อหงส์บินมาที่นี่มันก็จะรู้สึกปลอดภัยมากค่ะทุกคน มันก็เลยไม่กลัวคนเลย แล้วก็พวกเป็ดต่างๆก็ไม่กลัวคนเหมือนกันค่ะ แตกต่างจากเป็ดตรงคลองหน้าบ้านมากทุกคน ดูสิ พอแคทให้อาหารใช่ไหม มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งมาหา คือแบบมันน่ารักดุกดิกมากอะทุกคน
วิดีโอ อะไรอ่ะ
แล้วมันก็คือไม่กลัวเราเลยนะ ทั้งที่แบบเรานั่งอยู่ตรงนี้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เพลินมากเลยค่ะ อยากได้อีกสักถุงหนึ่งเลย <laughs> ในระหว่างที่แคทให้อาหาร แคทก็จะดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะเห็นหงส์ที่อยู่กลางแม่น้ำอะค่ะ แบบสยายปีกอยู่ แต่ก็คือแบบเก็บช็อตมาให้ทุกคนได้ไม่ทันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ยื่นออกไปกลางแม่น้ำนะคะทุกคน หลังจากนั้นแคทพาเดินมาตรงสวนซากุระค่ะ ถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือประมาณเดือนมกรากุมภาค่ะ พวกต้นไม้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นซากุระหมดเลยนะคะ มันก็จะออกดอกสวยงามเป็นชมพูอ่อนๆค่ะทุกคน อันนี้เราเดินเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านข้างนะคะ มาดูหงส์ใกล้ๆกันค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใกล้ได้แค่ไหนนะคะ ตรงกลางแม่น้ำก็จะมีดอกบัวอยู่พอประมาณค่ะ นี่เลยทุกคน มันน่ารักมากเลยทุกคน มันพยายามกินหญ้าอยู่นะคะ ดูสิคะ มันไม่กลัวคนเลย ก็คือมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะทุกคน มันก็แบบสนใจแต่กินหญ้าแล้วก็ไล่จิกกัน
ดูดิเยอะมากเลยอ่ะ
บางตัวก็นอนอาบแดดค่ะทุกคน แล้วส่วนใหญ่ก็คือมันก็มาผัดขนค่ะ ด้านข้างของทะเลสาบก็จะมีขนเล็กๆลอยแบบอยู่เต็มเหมือนกันค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน แต่อันนี้ก็คือพยายามเข้าใกล้ได้แค่นี้ค่ะ ไม่ได้ซูมแต่อย่างใด ทางนี้ตอนกลางคืน คุณสามีได้ยินเสียงมันค่ะ มันจะชอบมากินข้าวที่ทุ่งนาค่ะทุกคน แล้วก็ คุณสามีก็เอ๊ะ มันมาแล้วหรอ ตอนแรกแคทก็งงว่าอะไร มันมาแล้วหรอ เขาก็บอกว่า สวอน Hakuchō น่าจะมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกัน นี่แหละค่ะ ก็เลยมาชม แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูในวันนี้ค่ะ เนี่ยทุกคนมันเดินเดินแบบ หลังจากเดินเดินไปมันก็ขี้ไปด้วยนะคะ คือตัวใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวรอในช่วงเดือนพฤศจิกายน แคทก็คิดว่าจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะณช่วงเวลานั้น Hakuchō น่าจะบินมาเยอะแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ อันนี้คือระยะใกล้มากเลยนะคะทุกคน
ใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
และคิดว่าเขาน่าจะมีการจับมันมาตรวจหรือว่ามา เช็คสุขภาพมันด้วยค่ะ เพราะว่าตรงข้อเท้ามันนะคะ มีเลขกำกับอยู่ทุกคน เหมือนมีข้อเท้าแล้วก็มีเลขระบุ ซึ่งคิดว่าตัวนี้น่าจะมาทุกปีนะคะ คือแบบใกล้มากแบบ
อร่อยไหมโออิชิเดซิโอ
สุดๆ ไม่กลัวเราเลย ทั้งที่เรานั่งอยู่ตรงใกล้ๆก้อนหิน มันก็คือเดินเข้ามาหาแล้วก็แบบจิกกินใบหญ้าอะไรไม่สนใจเรา ขากลับระหว่างที่เดินออกมาก็เจอฝูง Hakuchō หรือว่าฝูงหงส์นะคะ บินกลับมาเพื่อที่จะมานอนณที่ทะเลสาบแห่งนี้ค่ะทุกคน เขาน่าจะไปกินข้าวที่ทุ่งนามาค่ะ คุณสามีบอกแบบนั้นนะคะ สำหรับใครที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เนื่องจากคลิปวิดีโอนี้ยาวมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนได้มาชมบรรยากาศแบบจริงๆสักครั้งเหมือนกันค่ะ คือมันดีมากเลยค่ะทุกคน มันเหมือนมาสวนสัตว์โดยที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆด้วยนะคะ นอกจากว่าเราจะซื้ออาหารเลี้ยงนกแค่นั้นเองค่ะทุกคน
ไปกินข้าวทุ่งนาใช่ไหม โอ้โห
ก็คือ
โอ้
อยากให้ประเทศไทยมีสถานที่ดีๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ
สวยมาก
โอ้โห
แล้วก็เด็กๆก็น่าจะชอบมากค่ะ ขนาดผู้ใหญ่อย่างเรายังรู้สึกแบบดีมากเลย รู้สึกชอบมาก ชอบมากกว่าไปเดินห้างสรรพสินค้าอีกค่ะทุกคน หากใครชอบคลิปวิดีโอแนวท่องเที่ยวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แคทด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าแคทจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก วันนี้สวัสดีค่ะ